เอาละพาณชากับแม่มาเดินซื้อของนะครับ ซื้อของฝากไดโนเสาร์นะครับ มันมี โอ้โหไดโนเสาร์เยอะแยะเลย ณชาจะเอาอะไรลูก ได้หัวเปียกหมดเลยนะ <laughs> โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะ มันกิกาโนหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้โหเท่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  โอ้โหมันดงไดโนเสาร์เลยเนี่ย โอ้โห ของเล่นเพียบไปหมดเลย
เฮ้ย นี่ไงไทยไทยนะชา นี่
เออนี่ไงกล่องไทยๆเนี่ยข้างล่างเนี่ย ที่ณชาก็มีที่บ้านใช่ไหมไทยๆเนี่ย เนี่ยไทยๆเนี่ย ใช่เปล่า มันไทยๆชัดๆเลยนะ <laughs> เป็นเด็กที่ชอบไดโนเสาร์มากนะครับ <laughs> โอ้โหไดโนเสาร์เนี่ย ไดโนเสาร์คอยาวเพียบเลย เพียบไปหมดเลย โอ้โหมีอะไรด้วยเนี่ย เป็นมือไดโนเสาร์แม่อันนี้เป็นมือไดโนเสาร์เอาไว้ใส่มือดูดิ <laughs> อันใหญ่มากเลย <laughs> ไหนณชาเอาตัวไหนไปยังไม่บอกพ่อเลย ให้ณชาหนึ่งตัววันนี้ แรปเตอร์จริงอ่ะ
มีเยอะเกิน
เอาตัวไหนให้ลูกอ่ะ <laughs> ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอตัวเขียวๆเนี่ยนะ ของเล่นเต็มไปหมดเลยนะดู อันนี้เป็นตัวต่อนะครับตัวต่อของเล่น อันนี้ก็เป็นพวกทีเร็กซ์ โอ้ไดโนเสาร์เต็มไปหมด แม่มีที่คาดผมไดโนเสาร์ด้วยเอาไหม ว้าว แม่ที่คาดผมไดโนเสาร์ นี่
นี่ไม่จะเอานี่ดีกว่า
น่ารักอ่ะน่ารักไหม
ที่แค่ผมไดโนเสาร์ใส่เป็นหัวนี่ไงนี่นะจะกลายเป็นไดโนเสาร์
จะได้กลายเป็นทีเล็กเลยไหม เอาเปล่า ไม่เอา เอาไข่ไดโนเสาร์ไป โอ้โหตุ๊กตาไดโนเสาร์ก็มีนะ ที่นี่มีของเล่นไดโนเสาร์เยอะมากเลยนะครับ นี่มีดาบเลเซอร์ไดโนเสาร์ด้วยนี่ดาบเลเซอร์ไดโนเสาร์นี่ นี่อันนี้เป็นตุ๊กตาแล้วก็ใส่หัวไดโนเสาร์ อันนี้เป็นแบบว่า ทีเล็กนะ ทีเล็กหลากหลายสีเลยดู มีเสื้อผ้าของเด็กๆด้วย สวยมากเลย ผลิตภัณฑ์ไดโนเสาร์ของ Jurassic World ด้วยนะ ผมว่าที่นี่ของเล่นเยอะดีเหมือนกันนะครับของเล่นไดโนเสาร์เด็กๆมาที่ชอบน่าดูเลย ณชายังชอบเลยเนี่ย ได้อะไรไปณชาได้อะไร ไหนพ่อดูที่ข้างได้อะไรไหนพ่อดูสิ ไหนให้พ่อดูที่อะไรชูให้พ่อ อ๋อไข่ไดโนเสาร์เหรอ เป็นจิ๊กซอว์ในนี้ด้วยใช่ไหม ณชาจะไปต่อใช่ไหมเอาไปจ่ายตังค์ให้แม่ไป นี่ณชาได้อันนี้ไปนะครับณชา พอดีว่าตุ๊กตาไดโนเสาร์ณชาที่บ้านเยอะแล้วก็เลยซื้อจิ๊กซอว์ให้ไป โอเค ได้ นี่ จ่ายตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะ
เปล่ามีเงินหรือเปล่า
ณชามีตังค์หรือเปล่า มาจ่ายตังค์กันนะครับโอเค